เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงนี่ไงรู้รู้ว่าจะพุ่งมากลับมาที่เงาโอ้โหเรียบร้อยเจอเอนโซเทียนกระโดดเข้ามาอีกดิกระโดดเข้ามาอีกดิใครเข้าไปอ่ะพี่กด ulti ให้นี่ไงเป็นจังหวะ last shot สวยงามยังไงโอ้โหตายไปหมดแล้วสี่ตัวอย่างนี้ก็ถึงเวลาจบบ้านแล้วสิเพื่อน เอาละครับกราบสวัสดีคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งใน channel Step JOOX นั่นเองนะครับอืมมา วันนี้ก็เป็นฤกษ์ยามงามดีนะผมที่ผมจะมาเล่นตำแหน่งที่ผมที่ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะไม่รู้ว่าทำไมถึงผมไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะผมตอนนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรผมผมพูดเลยไม่ได้เลยเนี่ย มีอยู่ตัวหนึ่งครับผมที่ ตัวหนึ่งที่มันแบบว่าเป็นเป็นตัวที่สวยแล้วก็เดินสง่าตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นในปกคลิปได้แล้วว่ามันตัวอะไรเนาะนะ ผมก็จะมาลองเล่นดูเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้หยิบมาเลยตลอดตั้งแต่มันเปิดเกมมาเลยนะไม่เคยเล่นแทบจะไม่ได้หยิบมาเล่นเลยครับผมนะก็ไม่รู้ว่าฝีมือจะโหดขนาดไหนครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นตัวนี้ครับผมหลังจากที่มันบัฟขึ้นมาให้โหดแล้วนั่นเองก็มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนครับผมไปแล้วก็ไปลุยกันในโหมด Solo Rank กันเลยนะครับผม
Okay.
ลุยกันเลยครับผม ฉันต้องการเล่น Ilumia <laughs> มาครับดูทุกคนเห็นไหมอัตราการเล่นในแรงผมไม่มีเลยสักตาเดียวดู ศูนย์ตานะครับผมแทบจะไม่ได้หยิบตัวนี้มาเล่นเลยนะนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนนะผมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> เนี่ยเขินเขินเลยเขินเลยมาแล้วก็มาจะลองดูกันครับว่า Ilumia ผมเนี่ยจะสามารถ โหดได้สักขนาดไหนนะครับผมนะซึ่งไม่เคยเอามาลงแรงเลยสักทีหนึ่งนะมา เราลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน เอาใจช่วยผมด้วย มาอยู่กันในเกมแล้วโอ้โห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 ดู ดูคุณแม่เต้นโอ้โหโอ้โหพอพอเหอะพอเหอะพอเหอะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นพอดีเดี๋ยวมันจะไปทำอย่างอื่นนะ Ilumia ดูท่าเดินเจ๊แกโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันหมายเลขที่หนึ่ง นางสาว Ilumia เอ้ยเออถูกแล้วนางสาวอะถูกแล้ว <laughs> นางสาว Ilumia จากประเทศอะไรดีเนี่ยอันนี้ชุดน้ำแข็งก็จากประเทศมอสโกโลแล้วกันเออ มอสโกมันอยู่รัสเซียนี่หว่าประเทศมอสโกอีกว่ะโอ้ นี่นี่นี่โอ้ยมี stack บอก Ilumia แล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ ปาท่าหนึ่งไปโบะ ตีไปหนึ่งทีเจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิธรรมดาปะธรรมดาปะ Fire the hole Fire the hole บักอย่าประมาทท่าหนึ่ง Ilumia นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบไกลมากแล้วก็กว้างมากเลยนะ ไปเราไปช่วยด้านล่างกันดีกว่ามาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วปาท่าหนึ่งไปก่อนโบ๊ะปาท่าหนึ่งไปก่อนโอ้เราไปเคลียร์คลิปกลางก่อน นี่ คิดจะสู้กับยีน่าเหรอไอ้น้อง คิดสู้กับยีน่าเหรอไอ้น้อง ทำไม Ilumia มันเดินช้าช้า <laughs> ท่าหนึ่งก็วงใหญ่นะแต่มันเดินช้าช้าไม่รู้เพราะอะไร หายไปไหนแล้ววะซาต้าออกไปข้างบนแล้วปะโถเอ้ย Ilumia เดินเร็วๆหน่อยเดินเร็วๆหน่อยแม่คุณ เดินเร็วๆหน่อยแม่คุณไม่ทันทำมาหากินคนอื่นแล้วเนี่ยเร็ว เร็วแม่คุณเดินสยายปีกอยู่นั่นแหละ <laughs> แต่ Ilumia ถึงแม้จะเป็นตัวที่เดินช้าแล้วก็ค่อนข้างขาตายนะครับผมนะแต่ว่ามันก็มี skill ที่แบบนี่ไงสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบ เอ้ยเอ้ยไม่รอดไม่น่ารอดไม่น่ารอดแล้วต้อง flicker จ่ายก่อนจ่ายก่อน ถือว่าแลกกับซาต้าแล้วผมนะในการ flicker ครั้งนี้พี่มี ulti แล้วเดี๋ยวพี่ใช้ฮาคิสังเกตใช้ฮาคิสังเกต นี่ไงนี่ไง นี่ไงเจ็บดิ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 ใครเข้าไว้นั่นน่ะ <laughs> ไม่มีไม่มี อือ ถือว่า ulti Ilumia นี่ เป็นอะไรที่เหมือนปักวอร์ดครับ scope คูณแปดเอาดิซาต้าโบยบินมาล่ะ โบยบินว่ะโบยบินว่ะโบยบินว่ะมันโบยบินว่ะทุกคน โอ้โอ้โอ้มันโบยบินแน่โบยบินแน่โบยบินแน่ แย่เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน อันแน่รู้ทันรู้ทันอันแน่แน่ ulti หนีอันแน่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  อันแน่เฮ้ยเอเลดอร์พุ่งมาบักอือหือยกสองสวยงาม เอเลดอร์ไปพุ่งมานะครับจังหวะเมื่อกี้อันแน่อันแอะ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 ไม่เลงนายหรอกเราเน้นเคลียร์ creep เราเน้นเคลียร์ creep มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วบอกเลยโดนโดนเรียบร้อยเรียบร้อยเอาดิเอาดิข้างล่างเหรอข้างล่างพี่ ulti ช่วยสองตัวอือโดนตัวหนึ่ง เอนโซเกี่ยวแล้วโดนด้วยยังไงครับยังไงครับกลับมาดอกไม้ไหมกลับมาดอกไม้ไหมอืมไม่กลับมายังไงเอนโซเอนโซพี่ผลักให้แล้วพี่ผลักให้แล้วทาร่ามาทุบผมทาร่ามาทุบกูตีไปได้หนึ่งที่หนึ่งที่โอ้โหติดคลิปมาได้หนึ่งติดคลิปโอ้โหเอนโซเอนโซไล่เคลื่อนไล่เคี่ยนยังไงเออเหอะ งามไส้เอ้ยเราได้ assist มาสองเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมเฮ้ยนี่ไง flicker ออกมาแบบสวยๆอุ้ยกระโดด ulti วิตายกระโดด ulti วิตายถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนไม่ดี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 อย่าอย่าทำเพื่อนผมนี่ไงยกสองไม่ดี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  อ่าไปดูเลนก่อนไปดูเลนก่อนไปดูเลนก่อนใจเย็นใจเย็นพุ่งมา พุ่งมา พุ่งมา เออเออเคียนมันเคียนมันเคียนมันอ้าวโดน โดนเล่นเฉยโดนเล่นเฉยโอ้โหโจเอเลนดอร์ติด stack สามนะครับผมเดสมอลเล่เลยนี่ไหนยีน่าพี่กด ulti ให้บักโอ้โหนี่มันฮาคิสังเกต บอกเลยบอกเลยโอ้โหจังหวะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจังหวะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะไรทาร่าอะไรทาร่าไม่เอาดิอย่าเยอะอย่าเยอะพี่กลัวอย่ารัก ชาร์จชาร์จชาร์จแบตอืมสวยงาม เฮ้ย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 ยังไงเฮ้ยสวยโดนจังหวะนี้จังหวะนี่ไงผลักไปหนึ่งทีดิเฮ้ยเชียซาต้าไวบินไม่ทัน ซาต้าบอยบินครับเจอแฟนคลับพี่ตูนเข้าไป ซาต้ามาแบบผมเก็บตงเองผมเก็บตงผมเก็บตง <laughs> ผมเก็บตงเอง อุ้ยโดนซาต้าบอยบิน มาแล้วลิกเตอร์งัดไปหนึ่งทีงัดไปสองทีพกปัดปิดเปิดเรียบร้อยยีน่ามาซ้ำโอ้โหทีมเรานี่เข้า combo เลยครับผมสำหรับ นี่มันคู่รักใหม่แห่ง ROV ปะเนี่ยลิกเตอร์กับยีน่าเนี่ยสวยทุกสวยทุกช็อต มาแล้วครับดูดูดูเดินสายเอวสายเอวระวังเอวเคสนะ Ilumia ระวังนะจ๊ะมันเอามังกรอยู่ปะวะเอ้ยนี่ไงเอเดนดอร์นี่ไงพี่ stun แล้วบึ๊กอืมไม่โดนอ้าวลัดลัดเฉยขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ เกี่ยวมาไม่โดนเฮ้ยบักอืมโดนสวยนี่มัน combo combo ในฝัน damage ขนาดนี้งานหยาบแล้วไงงานหยาบแล้วไงนี่ไงโอ้ยมันอยู่ในระยะ โบยบินว่ะ ผมอุตส่าห์จะ flicker แล้วก็ผลักอะไรนะเอาเลนให้กระเด็นเออแล้วก็ท่าหนึ่ง แต่ว่าลืมแต่ว่ามันยังมีแฟนคลับพี่ตูนนะครับผมโบยบินยังไงยังไงเอาดิยังไงลิกเตอร์เฮ้ยวิทงัดมันงัดมันงัดมันสวยพี่กด ulti ให้นี่ไงฮาคิสังเกตสวยนี่ไงมันต้องอย่างนี้ดิ นี่แหละฮาคิสังเกตของเรา เป็นไงล่ะครับ จงดูแลปลาบปลื้ม ยีน่ามาแล้วยีน่าใจเย็นลูกท่าหนึ่งไม่โดน มันผลัก ulti ออกว่ะ โอ้ยอีกไม่กี่ทีเองก็จะได้แล้ว นี่ไงจะโบยบินหนอจะโบยบินหนอจะโบยบินหนอโดนขัดก่อนโดนขัดก่อนโดนขัดขาโดนขัดขาดิ โดนขัดขาดิโดนขัดขา อืมมันก็เคลียร์คีบไวอย่างกันเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงนี่ไงรู้รู้ว่าจะพุ่งมากลับมาที่เงามาแล้วทาร่ามาแล้วทาร่าเอาดิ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 กล้าวะล่ะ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 นี่ตีฟรีนะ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 เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน ulti ยังไม่มีเก้าวิเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ไงเอาเลดนี่ผลักออกไปผลักออกไปแต่ว่าเอนโซกูไปนู่นแล้วเอนโซกูไปนู่นแล้วเอนโซกูไปนู่นแล้วกด ulti บัง นี่ไงมาทำไมผลักออกไป อือหือถือว่า ulti Ilumia ยังนุ่มนวลอยู่นะครับผมนะ <laughs> ยังเบาอยู่ ถือว่าเบาอยู่เยอะถือว่าเบาอยู่เยอะ เราต้องออก cooldown ลด cooldown อีกนะครับผมนี่ขนาดผมเอาพลังแฝง ลด ulti เอ้ยลด cooldown ulti นะครับผมยังค่อนข้าง ulti ได้ช้าอยู่เลยนะครับมันเป็นตัวที่แบบอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ต้องใช้อาศัย cooldown เยอะๆไม่งั้นมันจะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดินช้าด้วยแต่ข้อดีก็คือมี skill ซี ซี อยู่นะครับผมนะแล้วก็สามารถใช้ สะบัด สะบัดเอวใส่คู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้ stun ไปชั่วขณะได้นะผมสะบัดเอวใส่ทีหนึ่งเดินแบบนางงามมันก็ต้องมีสะบัดเอวดีครับธรรมดาปะธรรมดาปะใจเย็นไฮเตะ สวยเอ้ยมังกรลีอ่าหายอะไรอ่าดินดอเห็นนะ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 โอ้ยโดนเหมือนกันนะเราเนี่ยโดนเหมือนกันนะยังไงยังไงถ้าโดนท่าหนึ่งนี่บอกเลย สะบัดบ๊อบ บึ้งบึ้งเอ้ยช่วยหน่อยไอเต้ช่วยหน่อยไอเต้ ชนะไหมเนี่ยอุ้ยเอ้ยยายาทาร่าอุ้ยสวยยอดไฮเตะนายปากกระจายสโลมัน สวย อ๋อเอเดนดอร์ยิงสองสามทีก็จะตายแล้วทุกคนสำหรับ Ilumia นิ่มเจิน นิ่มจัดดีนะมี flicker เมื่อกี้เลยรอดไปจากความตายได้นี่มัน Final Destination นี่ไงผลักไปแล้วก็ stun สวยนี่ทาร่าอืม beta ใหม่เหรอโอ้ยไม่ได้ออกรถฮิวการมันเลยรอดกระโดดเข้ามาอีกดิกระโดดเข้ามาอีกดิใครเข้าไปอ่ะพี่กด ulti ให้นี่ไงเป็นจังหวะ last shot สวยงามยังไงโอ้โหตายไปหมดแล้วสี่ตัวอย่างนี้ก็ถึงเวลาจบบ้านแล้วสิเพื่อนเอามาเลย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 เอาเลยทาร่าทาร่ายังไงล่ะปาไปหนึ่งทีโอ้โหเดินหนีแต่ยังโดนอยู่โคตรกว้างเลยทุกคนไม่รู้กว้างไปไหนเรียบร้อยครับผมก็ถึงเวลาจบเกมโอ้โหโอ้ควงอะไรกันนั่นน่ะควงอะไรกันนั่นน่ะทั้งดิกเตอร์ลียีน่าเลย <laughs> อือหือ โห ถือว่า จากที่ผมเห็นนะจากการที่เล่นเออไม่ใช่สิจากการที่ผมไม่ได้เล่น Ilumia มานานนะครับผมหรือว่าแทบไม่ได้เล่นเลยนะจากที่เห็นเมื่อกี้ ในการลง rank ไม่เคยเอามาเล่นเลยแต่ว่าดูจากทรงแล้ว damage ค่อนข้างเพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับผมนะสำหรับ Ilumia แล้วก็ ระยะ ท่าหนึ่งเนี่ยค่อนข้างกว้างกว่าเดิมแล้วก็ stun ของท่าสองเนี่ยค่อนข้างจะแบบอ่า stun นานขึ้นนะนิดนึงแล้วก็การเก็บ stack เนี่ยเหมือนมันจะง่ายขึ้นนะมันจะมีบอก stack นั่นนะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้เลยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อติยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมนะในนี้หนวดก็ยาวแล้วเนี่ยได้เวลาตัดแล้วมั้ง <laughs> ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกัน